สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปี กับจอห์นประจำวันที่ 21 กรกฎาคม พระธรรมสดุดีบทที่ 29 30 และพระธรรมกิจการบทที่ 23 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 15 ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม สดุดีบทที่ 29 พระสุรเสียงของพระเจ้าในพายุ เพลงสดุดีของดาวิดบรรดาบุตรของพระเจ้าเอ๋ยจงถวายแด่พระยาเวห์เถิดจงถวายพระเกียรติและพระกำลังแด่พระยาเวห์จงถวายพระเกียรติซึ่งควรแก่พระนามของพระองค์แด่พระยาเวห์จงนมัสการพระยาเวห์ผู้ทรงงดงามทั้งในความบริสุทธิ์พระสุรเสียงของพระยาเวห์อยู่เหนือน้ำพระเจ้าแห่งพระสิริทรงแผดเสียงดังฟ้าร้องพระยาเวห์ทรงอยู่เหนือน้ำมากหลายพระสุรเสียงของพระยาเวห์มีอำนาจพระสุรเสียงของพระยาเวห์แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระสุรเสียงของพระยาเวห์โค่นต้นสนสีดาพระยาเวห์ทรงโค่นต้นสนสีดาแห่งเลบานอนพระองค์ทรงทำให้เลบานอนกระโดดเหมือนลูกวัวและซิริออนเหมือนวัวกระทิงหนุ่มพระสุรเสียงของพระยาเวห์แวบเปลวเพลิงออกมาพระสุรเสียงของพระยาเวห์ทำให้ถิ่นทุรกันดารสั่นไหวพระยาเวห์ทรงทำให้ถิ่นทุรกันดารแห่งคาเดช สั่นไหวพระสุรเสียงของพระยาเวห์ทำให้ต้นโอ๊กหมุนคว้างและทำให้ป่าโล่งเตียนและในพระวิหารของพระองค์ทุกคนร้องว่าพระเกียรติพระยาเวห์ทรงประทับเหนือน้ำพระยาเวห์ประทับเป็นพระราชาเป็นนิจขอพระยาเวห์ประทานกำลังแก่ประชากรของพระองค์ขอพระยาเวห์ทรงอวยพรประชากรของพระองค์ให้สมบูรณ์พูนสุข สดุดีบทที่ 30 คำขอบคุณพระเจ้าเพราะพ้นจากโรคร้ายเพลงสดุดีของดาวิดบทเพลงในพิธีถวายพระวิหารข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์เพราะพระองค์ทรงดึงข้าพระองค์ขึ้นมาและไม่ได้ทรงให้ศัตรูของข้าพระองค์ยินดีเพราะข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์ได้ทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์และพระองค์ทรงรักษาข้าพระองค์ให้หายข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ขึ้นมาจากแดนคนตายขอทรงให้ข้าพระองค์มีชีวิตจึงไม่ต้องลงไปยังหลุมมรณาท่านผู้จงรักภักดีต่อพระยาเวห์เอ๋ยจงร้องเพลงสดุดีของพระองค์จงยกย่องพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์เพราะความกริ้วของพระองค์นั้นเป็นแต่ชั่วขณะหนึ่งแต่ความโปรดปรานของพระองค์นั้นตลอดชีวิตการร้องไห้อาจจะอยู่สักคืนหนึ่งแต่ความยินดีจะมาเวลาเช้าส่วนข้าพระองค์ข้าพระองค์จะพูดในความเจริญรุ่งเรืองของข้าพระองค์ว่าข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหวเลย ข้าแต่พระยาเวห์โดยความโปรดปรานของพระองค์พระองค์ทรงสถาปนาข้าพระองค์ไว้อย่างภูเขาแข็งแกร่ง ขอพระองค์ซ่อนพระพักตร์ข้าพระองค์ก็ใจเสียข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์ได้ร้องทูลพระองค์และข้าพระองค์ได้วิงวอนองค์เจ้านายว่าจะมีประโยชน์อะไรถ้าข้าพระองค์ตายผงคลีจะยกย่องข้าพระองค์หรือมันจะบอกเล่าเรื่องความซื่อสัตย์ของพระองค์หรือข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงฟังและทรงกรุณาข้าพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ข้าพระองค์พระองค์ได้ทรงเปลี่ยนการไว้ทุกข์ของข้าพระองค์เป็นการเต้นรำพระองค์ทรงถอดเสื้อผ้ากระสอบของข้าพระองค์ออกและทรงคาดเอวข้าพระองค์ด้วยความยินดีเพื่อข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีพระองค์และไม่นิ่งเงียบข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระองค์เป็นนิจ พันธสัญญาใหม่ กิจการบทที่ 23 เปาโลจ้องเขม็งไปยังศาสนสภาและกล่าวว่าพี่น้องเอ๋ยข้าพเจ้าได้ดำเนินชีวิตด้วยมโนธรรมที่ดีต่อพระเจ้ามาจนถึงทุกวันนี้ อานาเนียหัวหน้ามหาปุโรหิตจึงสั่งให้พวกที่ยืนอยู่ใกล้เปาโลตบปากท่าน แล้วเปาโลพูดกับเขาว่าพระเจ้าจะตบท่าน ท่านเป็นเหมือนผนังกำแพงที่ฉาบด้วยปูนขาวเท่านั้น ท่านนั่งกล่าวโทษข้าพเจ้าตามกฎบัญญัติแต่ตัวท่านเองฝ่าฝืนกฎบัญญัติโดยที่สั่งให้คนตบข้าพเจ้า ผู้ที่ยืนอยู่ใกล้เปาโลพูดว่าท่านกล้าสบประมาทหัวหน้ามหาปุโรหิตของพระเจ้าหรือ เปาโลตอบว่าพี่น้องเอ๋ยข้าพเจ้าไม่ได้ตระหนักว่าเขาเป็นหัวหน้ามหาปุโรหิตโดยมีบันทึกไว้ว่าอย่าพูดว่าร้ายต่อบุคคลในระดับปกครองพลเมือง ท่านเปาโลเห็นว่าบางคนในศาสนสภาเป็นสดูสีและบางคนก็เป็นฟาริสี ท่านจึงร้องขึ้นในศาสนสภาว่าพี่น้องเอ๋ยข้าพเจ้าเป็นฟาริสีและเป็นบุตรของฟาริสีข้าพเจ้าถูกพิพากษาก็เพราะเรื่องความหวังในการฟื้นคืนชีวิตจากความตาย ครั้นเปาโลกล่าวเช่นนั้นพวกฟาริสีและสดูสีก็เกิดเถียงกัน และที่ประชุมก็แบ่งออกเป็นสองพวก พวกสดูสีพูดว่าการฟื้นคืนชีวิตนั้นไม่มีจริง อีกทั้งไม่มีทูตสวรรค์และไม่มีวิญญาณ แต่พวกฟาริสีถือว่ามีทั้งนั้น และก็เกิดโกลาหลขนาดใหญ่ขึ้น อาจารย์ฝ่ายกฎบัญญัติบางคนซึ่งเป็นฟาริสีก็ยืนขึ้นเถียงอย่างรุนแรงว่า พวกเราเห็นว่าชายคนนี้ไม่มีความผิดเลย วิญญาณหรือทูตสวรรค์อาจจะกล่าวกับเขาก็ได้ เมื่อการโต้เถียงเป็นไปอย่างรุนแรงมากขึ้น จนกระทั่งผู้บังคับกองพันกลัวว่าคนเหล่านั้นจะฉีกเปาโลออกเป็นชิ้นๆ เขาจึงสั่งให้ใช้กำลังกองทหารลงไปรับตัวท่านไปยังกรมทหาร คืนต่อมาพระผู้เป็นเจ้ายืนอยู่ใกล้เปาโลกล่าวว่าจงกล้าหาญเถิด เมื่อเจ้าได้ให้คำยืนยันเกี่ยวกับเราในเมืองเยรูซาเล็มแล้ว เจ้าจะต้องยืนยัน ในเมืองโรมด้วย ชาวยิววางแผนฆ่าเปาโล เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวยิวได้วางแผนการร้ายและสาบานว่าจะไม่กินหรือดื่มจนกว่าจะฆ่าเปาโลก่อน คนที่เกี่ยวข้องกับแผนการนี้มีมากกว่า 40 คน เขาทั้งหลายไปหามหาปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่ และกล่าวว่าพวกเราได้สาบานตัวกันอย่างจริงจังว่าจะไม่กินอะไรเลย จนกว่าจะฆ่าเปาโลสำเร็จ บัดนี้ พวกท่านและศาสนสภาขอร้องให้ผู้บังคับกองพันนำตัวเขามาหาท่าน ราวกับว่าท่านจะพิจารณาคดีเขาโดยการสอบสวนอย่างรอบคอบ และพวกเราพร้อมที่จะฆ่าเขาก่อนที่เขา จะมาถึงที่นี่ จบการอ่านประจำวันที่ 21 กรกฎาคม พระเจ้าอวยพรครับ